ข่าวช่องไหนลุง
Facebook Live ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้าตั้งพาหลอนนะครับ ก็จะมาตามข่าวนะฮะในที่โพสต์ไปหน้าเพจโพสต์ไปหน้าเฟซนะครับ ตามข่าวช่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับที่เขามาถ่ายทำนะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์เป็นกำลังใจนะครับ ขี่รถมาจากบ้านค่ายนะครับ ช่วงนี้ก็ระยองโควิดเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ชักบกพื้นที่หมู่บ้านนี่ก็ รู้สึกเหมือนจะเพิ่มอีก3รายนะครับ ก็มีน้องเขามาดูนะครับ ฮะ นะครับ ตรงนี้สวัสดีฮะคุณรุจิรานะครับไงช่วยแชร์ช่วยไลค์นะฮะอันนี้มา survey ก่อน survey ขออนุญาตนะครับ ก็กลับขอบคุณนะครับ พี่หมวดเหินนะครับ เรือตีนะครับชัยยงวิเวกแววนะครับ เกี่ยวกับอนุเคราะห์สถานที่แห่งนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะพาดูนะครับ ตามที่เป็นข่าวเนี่ยต้นยางนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ สอบถามชาวบ้านเขาแล้วเขาบอกว่า มันไม่ใช่เป็นกับผู้หญิงท้องตายท้องกลมกับบ้านร้างต้องไปจากนี้อีกประมาณครึ่งกิโลนะครับ แต่ตรงนี้จะมีเกี่ยวกับรถปิกอัพนะครับ รถปิกอัพประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ ภาพเสียงชัดหรือไม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณน้องกำไร Survey Location ด้วยนะครับ ที่ contact นะฮะ แท็กน้าตั้งมานะทั้งน้าตั้งคนในพื้นที่ไม่รู้นะครับ มาครับตามน้องกำไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ บอกว่าอยู่มาบตาพุดแต่ไม่บอกว่าอยู่แห่งไหนนะครับ นะฮะก็จะมีโกดนะฮะโกดอยู่ไกลๆนะครับ อันนี้ ให้ดูคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวน้าตั้งจะพาไปผู้หญิงท้องแก่ แต่ตรงที่แห่งนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับหญิงท้องแก่นะครับ เป็นรถปิกอัพประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วมีคนพบเจอวิญญาณนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับที่ข่าวถ่ายไป นะครับ อันนี้เป็นต้นยางใหญ่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้2ที่นะครับ สวัสดีนะครับแชร์กันไปนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ฮะ4 ทุ่ม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนค่าน้ำมันค่าอาหารนะครับ ให้น้าตั้งมานะครับ พอโพสต์ไป เป็นผู้ใหญ่ใจดีแกบอกว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ แกขอปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังนะครับ เป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ว่าสนับสนุนน้าตั้งมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ไอ้นี่ก็พังแล้วไฟฉายเหลืออันเดียวนะสปริงหักต้องหาตังไป เชื่อมสปริงนะครับ สวัสดีคุณทิพวรรณนะครับสวัสดีพี่ดาบยุทธพิชัยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่ดาบไฟฉายที่พี่ส่งมาให้อะพังแล้วพี่ สปริงหลุด เดี๋ยวต้องไปหาที่บัตรกีสปริงนะครับ ระยองนะครับใครจะออกจากระยองหรือจะเข้าระยองเนี่ยตอนช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก3ราย ใกล้บ้านน้าตั้งเองอะนะครับ เนี่ยก็ขี่รถมาตั้งแต่เช้านะครับพอดีมีน้องเลี้ยงข้าว นะครับ มาเนี่ยฮะหมวกกันน็อกยังอยู่ฮะ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู่น ข้างหลังนะครับเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ฮะ คันเดียว ขอบคุณน้องกำไรนะครับเกี่ยวกับ location อันนี้นะครับเพิ่งเป็นข่าวสดๆร้อนๆนะครับแต่ตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผูกคอตายแต่ไม่รู้ว่าช่อง8เอาไป ขอโทษนะฮะ ช่องคลอดกันแล้วกันเอาไปสื่อได้ยังไงนะครับ อันนี้จะมีโกดกระดูกนะฮะโกดกระดูกเก่า อารมณ์ไม่ดีนะครับ นะครับจะเป็นสารล้างนะฮะมาทิ้งสารไว้เพียบนะครับ ตรงนี้นะครับที่ไปสอบถามชาวบ้านเข้าไปเมื่อกี้โอ้ยทรายเพียบเลยเนี่ยเข้าไปข้างในนู่นน่ะฮะ เขาบอกว่ามีอุบัติเหตุรถ ปิกอัพเสียชีวิตนะครับ ครับสวัสดีฮะเข้ามาดูครั้งแรกกด ติดตามนะครับกดถูกใจด้วยนะครับ นะฮะ นะครับบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวน้าตั้ง ไลฟ์นี่แล้วจะปิดไลฟ์แล้วจะไปไลฟ์อีกทีหนึ่งตรงสาวท้องแก่นะฮะในข่าว นะครับชาวบ้านให้ข้อมูลมาแล้ว เฮ้ยหมาหอน สวัสดีฮะยูดี้นะครับ สวัสดี ภาษา มาลายู มูลากุมฮะมูลากุม นะครับ <laughs> location ดีมากพี่ชายขอบคุณครับ This night I think have tidak ada in here or not นะครับ tidak ada คือจะมีอะไรหรือจะไม่มีก็แล้วแต่นะครับ มารับหน่อยแหยมบางขันแตกนะฮะ สวัสดีครับคุณมัสมนนะครับขอบคุณน้องกำไรนะครับ วันนี้ ดูนะตั้งใส่เสื้ออะไรมานะครับ ล่าพิสูจน์ survey location นะครับ ให้เกียรติน้องกำไรที่ให้ข้อมูลนะครับ แท็กน้าตั้งมา วันนี้คงไม่ได้กลับบ้านอาบน้ำหรอกจะใส่ชุดนี้ยาวเลยนะครับ เนี่ยครับที่เป็นข่าวนะครับ เนี่ยฮะต้นยางใหญ่ที่เขาถ่าย แต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ผู้หญิงตายทั้งกลมนะผู้หญิงตายทั้งกลมต้องไปประมาณ500เมตรนะฮะครึ่งกิโล ตรงนี้จะมีอุบัติเหตุนะฮะ เนี่ยครับที่เป็นเขาถ่ายจะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรเป็นอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเขตประมงอยู่ในเขตอุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวนะตั้งไลฟ์นี้เสร็จ ไปไลฟ์ไอ้ตรง ผู้หญิงท้องแก่ผูกคอตาย ตรงเนี้ยแต่ว่าจะเจอวิญญาณกันนะครับ ต้นไม้สูง ฮะตรงเนี้ยฮะที่ว่าเขาถ่ายลงในข่าวนะครับพญานาคฆ่าเสียนนะครับ มีพุทธรูปอ่ะไม่น่าจะมีผี ใช่ พี่ดาบไอ้สปริงมันหักสปริงมันหักต้องหาที่บัดกีใหม่อะพี่ เนี่ยครับ คืนนี้เจอกันนะครับ 4 ทุ่มนะครับ สวัสดีคนทางนั้นสบายดีไหมส่วนคนทางนี้ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็นต้นยางนาใหญ่นะครับ เดี๋ยวนะตั้งปิดไลฟ์นี้ก่อนนะแล้วไปเจอกันไอ้ตรงที่สถานที่ที่บอกว่าผู้หญิงท้องแก่ผูกคอตายแล้วก็เป็นวิญญาณครึ่งท่อนวิ่งไล่ตามคนใส่ชุดสีขาวนะครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ ไม่ได้ยินนะตั้งเฮ้ย เดี๋ยวต้องไปขอนี่เขาก่อน นะตั้งมาถ่ายก่อนแล้วไปขอเดี๋ยวให้พี่หมดเหินเขาขอให้ นะครับ เนี่ยครับเป็นต้นยางใหญ่ ฝั่งนู้นก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเห็นไหมฮะลิบๆไกลๆ เนี่ยครับ นะฮะ แค่เดินอันนี้ หรือจะเอาเป็น2 คืนดี หรืออยากดูคืนเดียวจบแต่คืนนี้ดึกหน่อย นะครับ เฮ้ยลืมเปิดกันสั่น ภาพเสียงชัดหรือไม่ครับ เนี่ยมีโกด มีสารเก่านะครับ เนี่ยมีโกดกระดูกเก่าๆอยู่นะฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนค่าน้ำมันค่าเดินทางนะฮะ ถ่ายมันเครื่องไปแล้วนะครับ โอเค เนี่ยฮะน้าตั้งมาเนี่ยครับ นะฮะมอไซค์คันเดียว วันนี้ถ่ายมันเครื่องนะครับถ่ายมันเครื่องมาก็ เหลือเบรกดิสเบรกหน้าฮะเสื่อมแล้ว คืนนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ วิญญาณผีใต้ท้องกลมบ้านร้างนะครับ สวัสดีครับ อีก15 นาทีเจอกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ save โควิด save ระยองสู้ๆครับ คุณบาสไม่ชอบใจแง่ๆเลยเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ชอบใจแง่ๆเลยแมนยูสวัสดีครับ